สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
New Space วันนี้นะคะพวกเราทุกๆคนเนี่ยได้นำความรู้ที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
New Space
ที่กำลังรักษาหุ่น
อ๋อช่วงนี้กำลังฮิตอยู่เลย
ที่อยากจะดูดีที่อยากจะแบบว่าสวยๆ
อยากมีซิกแพค
แบบว่าหุ่น slender แบบว่า
ตลอดชีวิต
เป๊ะเวอร์อย่างเงี้ยเหมือนเวค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ จริงๆนะคะ มันก็เรื่องไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ที่เราจะมีหุ่นดีขนาดนี้ได้นะคะ
พอเถอะพอเถอะ
ประมาณ
เออจริงๆทุกวันนี้พวกเราก็แบบรักษาสุขภาพกันดีอยู่แล้วเนาะทั้งใส่ใจเรื่องการกินออกกำลังกายใช่ไหมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็เรียนหนักมีงานเยอะมีการบ้านมีกิจกรรมอีกก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
มีบางคนเนี่ยแอบหาตัวช่วยมาแบบเครื่องช่วยออกกำลังกายทางลัดเครื่องทุ่นแรง
อ่าพวกทางลัดทางลัดใช่ไหม
อืม
ใช่มีใครรู้จักว่ามันคืออะไร
เครื่องนวด
นวดยังไง
สลายไขมันเป็นเครื่องเล็กๆเนี่ยแล้วก็
อืม
มันคือการที่เราเอาเชือกแล้วก็รัดให้แน่นแล้วก็กินเข้าไปแล้วก็โกยโกยโกยแล้วเป็นวิธีการลดน้ำหนักใช่ไหมคะ
นวดนวด
อ๋อ
ถูกต้องใช่ไหมคะ
ผิดครับ
ทำหน้าขนาดเนี้ย
ผิดไปเต็มๆเลยครับแต่นี่ผมเคยเห็นอีกอันนึงเป็นเครื่องแบบวางที่พื้นแล้วก็ขึ้นไปยืน
อ่าใช่
ก็สั่น
อ๋อแล้วสั่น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 
บ้านเรามีบ้านเรามี
ที่บ้านใช้เหรอ
เออใช่ เอาดูหุ่นดูหุ่น
อ่า
ถือว่าโอเคอยู่ปะ
ไม่กล้าพูดแนะนำเรื่องอะไรอีกเลย
เราจะเห็นแล้วว่าในท้องตลาดตอนนี้มันมีวิธีลดหลายแบบมากโดยเฉพาะมีเครื่องลดน้ำหนักอะไรต่างๆที่พี่ไม้พูดใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม้จะมาเสนอขาย
ใช่แล้วครับติดต่อได้ที่
เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ
ด้านล่างนี้
โอ้รับส่งดีเหลือเกิน
ค่ะ
ไม่ใช่ครับเราจะมาดูกันว่าไอ้เครื่องเหล่านี้มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า
ล้อเล่นด้วย
ได้ผลจริงหรือเปล่า
แล้วก็ใช้หลักการอะไรยังไงบ้างแต่
เอาแล้วจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เป็นผล อย่างนั้นก็ได้อย่างนี้เหรอคะ
ก็ไม่แน่ไม่ชัวร์เพราะงั้นเราจะไม่ confirm ด้วยตัวเองเท่านั้นครับเราจะมีแขกรับเชิญนะครับ
อืม โอ้
ใช่แล้วค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายเพื่อการลดน้ำหนักค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ดร.ทิพวดีบรรพจันทร์อาจารย์คณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับมีคำถามนะครับอาจารย์จะลดน้ำหนักเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอ้โหคำถามที่ผู้คนมากมายอยากรู้มาก
Hit to the point มาก
ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นอ่ะจะมาทำความเข้าใจกันก่อนหลักการลดน้ำหนัก เราเห็นไหมคะทำไมคนเราถึงอ้วน
ทำไมเราถึงอ้วนกันคะ
เพราะว่าคนที่อ้วนหรือภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยมีความไม่สมดุลของ
ค่ะ
พลังงานที่ใช้ไปก็คือพลังงานจะมีการสมดุลอยู่ระหว่าง2แบบก็คือ1เป็นพลังงานที่นำเข้า
ขา
อ๋อ
คือ
เข้า
ค่ะ
อะไรขาเข้า
อ่
กิน
คือการ
า
ใช่ไหม
กินแล้วก็อีกอันนึงคือขาออกขาออกคืออะไรการใช้พลังงานใช
อ๋อ ออกกำลังกาย
อ๋อ่
ขาออกแบ่งเป็น3วิธีอันแรกก็คือเป็นการเผาผลาญพื้นฐานของเราคือ
ค่ะ
ก็คือ Basic Metabolism
ทุกคนต้อง ทุกคนต้องมีอยู่แล้วสังเกตไหมตอนเราเป็นวัยรุ่นเด็กๆเรากินเท่าไหร่เราก็ไม่อ้วน
ตอนนี้หนูก็เป็นวัยรุ่นอยู่ค่ะอาจารย์หนูก็กินแล้วไม่อ้วนอยู่
ยังกินไม่อ้วนไหมคะ
ยาก
ค่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมครับอาจารย์ที่เขาบอกว่าปกติผู้หญิงวันหนึ่ง1,800ใช่ไหมผู้ชาย2,000ใช่ไหมอันนี้
<laughs> ใช่ อันนี้คือการกินใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ก็คือแนะนำแคลอรี่ที่กินเข้าไปก็คือประมาณ 1,800 หรือ 2,000 ในผู้ชายผู้หญิงเนี่ยค่ะเพราะ
ครับผม
ทีนี้ขาออกเรามีค่ะค่ะ
ฉะนั้นขาออกถ้าเกิดเราอยากผอมเราต้องออกให้มากกว่าเรากินข้าว
อ
ถูกไหมื
ม
ขาออกมีอะไรบ้างอันนึงเป็นที่เราบอกว่า basal metabolic rate ก็คืออยู่กับเราทั่วไปถ้าเกิดเราอายุมากขึ้นมันจะลดลงแต่ว่าอ้วนง่ายขึ้น
ค่ะ ก็คือพลังงานที่เราเผาผลาญของแต่ละคนอยู่แล้วว่าแต่ละคนก็จะมีค่าไม่เท่ากันอย่างนี้
ใช
ก็จะลดลงไปเรื่
ใช่ไหมคะ
่
อย
ถ้า
ถ้าเกิด
เป็นมันแบบแรกเลยเนี่ยคือ
basal
ๆขึ้นกับ
ทั่วไปทุกคนมี
เพศป่ะเพศอายุ
ขึ้นกับเพศอายุ
เชื้อชาติประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ค่ะส่วนอันที่2
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เป็นการออกกำลังกายที่เราออกกำลังกายกัน
อืม
30-40 นาที
ค่ะ
วิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานเนี่ยเรียกว่าออกกำลังกายอีกอันนึงคือกิจกรรมทางกาย
ค่ะ
แล้วกิจกรรมทางกายนี่คืออะไรอะคะ
กิจกรรมทางกายนี่คือกิจกรรมที่เราขยับตัวในชีวิตประจำวัน
ที่เราขยับตัวในชีวิตประจำวันที่แบบเราทำประจำ
เช่น อย่างเช่นเราเด
นั่นทำประจำเหริอ
พี่เดินท่านี้จริงๆเหรอคะพี่
น
ไม่ใช่หรอคะ
เช่นเราเดินวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ การออกกำลังกายก็เป็นกิจกรรมทางกายเหมือนกันแต่ว่าเราจะลืมไปว่าจริงๆแล้วไม่ใช่การออกกำลังกายอย่างเดียวเช่นเราเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์
อืม
อืม
ปกติเราไปหน้าปากซอยใกล้ๆเราก็ขับรถใช่ไหมคะก็เปลี่ยนเป็นเดินหรือปั่นจักรยาน
อ๋อ
อย่างเงี้ยจะเป็นการเพิ่มการใช้พลังงาน
อาจารย์ครับแล้วทุกวันนี้เนี่ยเราแบบมีเวลาน้อยลงครับถึงมีเครื่องออกกำลังกายแบบเพื่อช่วยสลายไขมันออกมาเยอะมากไม่ทราบว่าอาจารย์มีความคิดเห็นกับตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อืมค่ะ
เริ่มที่มันจะมีหลายเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอาจารย์
เครื่องแรกคืออะไรเนี่ย
เข็มขัดตัวนี้ที่เราเห็นกันตามโฆษณาต่างๆว่ารัดแล้วนั้นผอมเลยอะไรเลย
สายรัด
อ๋อ
เอาไปลองดู
ตกลงว่าต้องเป็นเวใช่ไหมคะที่เป็นคนรัด
อันนี้คือเป็นเข็มขัดที่เขาเหมือนโฆษณากันว่า
ค่ะ
สั่นสลายไขมันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
มีอินฟราเรดมีความร้อนมาช่วยแบบสลายไขมันด้วย
มีแสงอินฟราเรด ถ้าพูดถึงในแง่ของรังสีอินฟราเรดจริงๆอะค่ะที่คณะกายภาพบำบัดนะคะก็ใช้แสงอินฟราเรดเนี่ยแหละค่ะเพื่อบำบัดคนไข้ก็คือแสงที่คณะน่ะจะเป็นโคมไฟแล้วก็ มีหลอดอินฟราเรดเปล่งแสงออกมาเนี่ยหลักการก็คือในการรักษาคือจะใช้เป็นความร้อนเป็นหลัก เพื่อความร้อนเมื่อฉายโดนที่ผิวหนังแล้วเนี่ยจะทำให้เลือดไหลเวียนมามากขึ้นใช่ไหมคะพอเลือดไหลเวียนมามากขึ้นมันก็ใช้ในการรักษาแผลทำให้แผลหายเร็วขึ้นพอเลือดมามากขึ้นสารอาหารก็มามากขึ้น
อ๋อ
มักจะใช้ในผู้ป่วยที่มีแผลกดทับอย่างเงี้ยค่ะกับหรือใช้ในพวกผู้ป่วยที่เหมือนกล้ามเนื้อเกร็งแล้วต้องการความร้อนเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวอย่างเงี้ยค่ะช่วยในการซ่อมแซมตัวเองของบาดแผล
แล้วเครื่องนี้อะคะอาจารย์คือหลักการทำงานแบบเดียวกันเหรอคะ
คล้ายๆคลึงกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันคือ
ก็เท่าที่ศึกษามาอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไม่มีงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจนว่าเครื่องนี้สามารถช่วยสลายไขมันหรือว่าสามารถทำให้ไขมันแตกตัวได้หรือเปล่า
อาจารย์คิดว่าแล้วพวกรังสีหรืออย่างเงี้ยมันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการลดน้ำหนักยังไงไหมอะคะจริงๆแล้วมันมีผลไหมคะ
อืมอาจารย์มันทำให้ละลายได้จริงไหมอะครับ
เราคิดว่าถ้าสมมติมันละลายได้อย่างเงี้ยก่อนที่มันจะไปถึงชั้นไขมันเนี่ยมันมีอะไรปิดอยู่
มันก็ต้องผิวหนังของเราใช่ไหมคะอาจารย์
มันมีผิวหนังมีขน
เหมือนกับว่ารังสีเนี่ยถึงมันจะช่วยเพิ่มความร้อนจริงๆแต่ยังไงกว่าจะไปถึงชั้นไขมันเนี่ยมันก็จะมีชั้นอื่นที่มารองรับมากก่อน
คือมันรังสีมันลงลึกได้ไม่กี่เซนนะคะ ใช่แล้วเวลาใช้ที่ของจริงที่ใช้ก็คือเป็นโคมแล้วก็ต้องตั้งระยะห่าง
30 เซน
20-30 เซน
30 เซน
ถ้าใกล้เกินไปก็อาจจะเป็นอันตราย
ประมาณเนี้ย ไม่
อาจจะ
ก็จะ
ได้
ค่ะ
เบิร์นได้
ไม่
ไม่ได้ใช
เราใช้หลักการเดียว่กัน
ที่เขาเรียกว่าระยะเผาขนนี่ครับ
ใช่หลักการเดียวกัน
ระยะเผาขน
ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวขนจะโดนเผาเนาะเออ
อาจารย์ครับ
ถอดเถอะ
แล้วก็มีเรื่องของการสั่นสะเทือนฟังก์ชันเนี้ยครับอาจารย์มันมีผลยังไงบ้างครับ
อ่า
การควบคุมน้ำหนักต้อง balance ระหว่างเข้ากับออกเราคิดว่าที่ใส่เข็มขัดแล้วมาสั่นๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ในส่วนไหนคะออกไหมคะเราได้ออกแรงไหม
ไม่
ไม่เลยค่ะ
ไม่
ไม่
เออ
นั่นสิ
ทุกอย่างมันก็อยู่นิ่งๆกันอยู่อย่างเงี้ยแบบสั่น
เราไม่ได้ออกแรงเลยเราอยู่เฉย
แต่ถ้าเกิดเราใช้ในแง่ของเหมือนเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนนะคะเช่นสมมติใส่แล้วพอมันสั่นใช่ไหมคะหรือว่ามีไฟฟ้ากระตุ้นน่ะตืดแล้วเราเกร็งหน้าท้องตามอันเนี้ย
อ๋อ เหมือนเราออกแรงเพิ่ม
จะได้ผลเพราะเราเป็นทำกล้ามเนื้อเราทำเองแล้วเราใช้เผาผลาญพลังงานที่ใช้ผลที่ได้ก็คือเราอาจจะมีกล้ามเนื้อที่กระชับก็คือต้องเป็นตัวเราทำอันนี้อาจจะเป็นแค่ตัวเสริมเพื่อมากระตุ้นเตือนอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอาจารย์คะแล้วก็ไอ้เส้นเนี่ยมันเป็นเส้นเล็กๆเนาะแต่ที่บ้านจริงอ่ะมันมีเครื่องใหญ่ๆเลยที่เอาไว้สั่นสั่นสั่นทั้งตัวอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่าไอ้เครื่องนั้นอ่ะมันดีกว่าไหมคะ
ไอ้ที่เครื่องสั่นๆใช่ไหมคะเพราะถ้าถามถึงณปัจจุบันเนี้ยยังไม่มีงานวิจัยที่รองรับว่าเครื่องสั่นๆเนี้ยสามารถสลายไขมันได้หรือเปล่าแต่เท่าที่หาดูเนี่ยเครื่องที่การไปยืนบนเครื่องเนี้ยมันจะใช้พลังงานเท่ากับการเดิน
ชี้ค่ะ
ๆอ๋อ
อ๋อ
เดินใช
เดินเร็วหรื่อเปล่าคะอาจารย์
ไม่ค่ะเดินเดินช้าค่ะ
เดินเฉยๆ
ตาย
แล้วเครื่องนี้มันทำให้เราใช้พลังงานได้ยังไงอะครับ
ก็คือมันเป็นเหมือนเป็นเครื่องสั่นใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราไปยืนปุ๊บกล้ามเนื้อก็จะทำงานเหมือนพยายามทรงท่าเอาไว้
ไม่ให้ล้ม
ไม่ให้ล้มอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือมีการหดคลายตัวหดคลายตัวอย่างน้อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราจะออกกำลังกายเพื่อลดไขมันนะคะเขาแนะนำว่าควรออกกำลังกายให้มากกว่า 30 นาทีขึ้นไป เพราะว่าเหมือนคือช่วงแรกของการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีการใช้พลังงานของร่างกายนะคะจะมาจากไขมันกับคาร์โบไฮเดรตใช่ปะคะการออกกำลังกายช่วงแรกเช่นสตาร์ทปุ๊บอะมันจะใช้คาร์โบไฮเดรตมากกว่า แล้วก็ถ้าออกกำลังกายนานมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์การใช้ fat มันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วง 30 นาที จะใช้ fat มากกว่า ถ้าเกิดเราสามารถออกไปได้ 30-60 นาทีเนี้ยเปอร์เซ็นต์การใช้ไขมัน ก็จะมากขึ้น เราก็สามารถสลายไขมัน
เวลาทองคำ
มันเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงต้องเป็น 30 นาทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้คือหลักการออกกำลังกายสำหรับสลายไขมันนะคะ การลดน้ำหนักค่ะ ไม่ใช่แค่หุ่นสวย มันยังป้องกันโอกาสการเกิดโรคต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายขนาดไหนก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ลองทำด้วยตัวเอง ไม่ลดด้วยตัวเอง ไม่ออกกำลังกายด้วยตัวเองนะคะ ยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่ลงแน่นอนนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์แนทมากนะคะ ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ ขอบคุณมากนะคะ
พี่ไม้แล้วก็เข้าตู้ ทุกวันนี้นะประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่ยังทำการเกษตรกันอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้ววันนี้เราจะพามาเรียนรู้กับการทำการเกษตรแบบพอเพียง
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ อยู่แถวๆคลองหนึ่งจังหวัดปทุมธานีนี่เองค่ะ
พอพูดถึงการเกษตรแล้วเนี่ยอาจจะนึกถึงการปลูกข้าวปลูกผัก เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกนี้ใช่ไหม
อืม
ตอนที่นี่เนี่ยไม่ใช่เลยครับ
ใช่ และที่นี้จะเป็นยังไงฮะตามพวกเรามากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับพี่เจ พี่จุฑามาศทองชมพูนุชครับ เจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นี่เอง ขออนุญาตเรียกพี่เจสั้นๆว่าพี่เจนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ยินดีค่ะ
อยากทราบที่มาค่ะของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตอนเริ่มก่อตั้งเลยอะค่ะ
ค่ะ ก็ที่นี่เองสร้างขึ้นมาในปี 2539 นะคะ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พื้นที่กว่า 500 ไร่นะคะ ซึ่งเราก็จัดเป็นนิทรรศการก็คือเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะคะในปี 2539 นะคะ ก็คือจะมีนิทรรศการแบบนี้ในอาคารทั้งหมด 9 อาคาร
เก้า
เก้า
9
อาคาร
อาคาร
ใช่แล้วค่ะมีอาคาร
อาคาร
9 อาคารค่ะแต่ว่าเราได้มีการปรับปรุงแล้วก็ปรับเปลี่ยนนิทรรศการนะคะเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยนะคะเมื่อปี 2552 นะคะซึ่งก็อยากจะให้เด็กๆที่เป็นเยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาที่นี่แล้วสามารถมีส่วนร่วมแล้วก็เรียนรู้เรื่องของภาคการเกษตรเรียนรู้เรื่องของพิพิธภัณฑ์ได้อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกค่ะ
อืม
อ๋อถ้าพูดถึงมีส่วนร่วมแปลว่าต้องมีกิจกรรมที่เราสามารถลงไปทำได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็จะมีวันนี้ให้พวกเราได้ไปเรียนรู้ลงมือทำแล้วก็อาจจะน้อมนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราก็มาสู่ตลาดกันแล้วตลาดเงินทวีของเรานะคะซึ่งอันนี้ตลาดของเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือว่าเรานำผลผลิตนะคะจากในไร่ในนาในสวนของตัวเองก็คือนำมาส่งที่ตลาดก็คือเมื่อก่อนคือตลาดคือเป็นเหมือนพื้นที่ศูนย์รวมอะค่ะที่จะมีเรื่องของการค้าขายกันนะคะหลักๆเลยก็จะมีร้านค้านะคะอย่างร้านนี้ค่ะร้านแรกฝั่งนี้ค่ะ
โห
เป็นเครื่องจักสาน
อุปกรณ์การเกษตรใช่ค่ะเป็นเครื่องจักสาน
อันนี้อันใหญ่มากเลยอะครับ
นู้น
นะคะนี่คือเป็นอาชีพเกษตรของคนไทยเราร้านนี้สำคัญเลยร้านเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรนะคะ
ร้านของช
ใช่ร้านขายของชำ นี่ก็เข้ามาอีกพื้นที่หนึ่งแล้วค่ะนี่เป็นเรื่องของเกษตรถิ่นไทยก็คือว่าเราแบ่งพื้นที่ของประเทศไทยเราก็คือเป็น4ภาคใช่ไหมคะ
ครับผม
การเกษตรก็เหมือนกันค่ะอันนี้ให้ทาย
ำภาคเหนือ
รู้ได้ไงอะ
โอ้รู้ได้ไงคะ
ฮะ
ผลไม้ไงเป็นผลไม้เมืองหนาว
มีองุ่นมี
ใช่แล้วค่ะใช่แล้ว
อ่า
องุ่นด้วย
ค่ะ
แล้วเราไปจับทำไมเล่า
อันนี้เราให้จับได้
เอาเห
จับ
ค่ะให้
รอ
ได้เห็นไหม
เด็กๆได้สัมผัสได้เรียนรู้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นวิถีชีวิตของคนทางภาคเหนือก็คือพื้นที่สูงเลนภูเขาจะมีอย่างผลไม้ที่น้องบอกค่ะเป็นผลไม้เมืองหนาวเดี๋ยวไปดูภาคอื่นกันบ้างว่าวิถีชีวิตการทำการเกษตรของแต่ละพื้นที่นั้นมีอะไรบ้าง
อ๋อ
อันนี้ภาคอีสานคือเราอยากจะให้เห็นว่า ช่วงที่หน้าน้ำเนี่ยช่วงที่หน้าที่ทำนาเนี่ยพวกปลาพวกปูพวกอะไรจะอุดมสมบูรณ์ค่ะแต่ว่าถ้าหน้าแล้งที่ไรเนี่ยอาหารการกินมันจะขาดแคลนเขาก็ถึงใช้วิธีการถนอมอาหารนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
อย่างพวกปลาร้าใช่ทำน้ำปลาทำปลาจ่อมหรือทำปลาแดดเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
มีปลาร้า
อันนี้ลองทายดูค่ะจะทายถูกไหมโอ้
ภาคกลาง
ปลากลางครับ
โหเก่งมากเลยนะคะ
เพราะเห็นว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำ
นู่นก็ตัวเห็นอันนู้นเครื่องปั้น
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเครื่องปั้นของที่ไหนคะอันนี้
ทำไมทายไม่ถูกอยู่คนเดียว
แล้วก็สุดท้ายก็เป็นบริเวณภาคใต้ก็คือชายฝั่งฝั่งนู้นเราก็จะเห็นว่าจะมีเป็นอาหารทะเลใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเป็นพวกผลไม้ที่มีเยอะๆค่ะหลากฤดูกาลเลยเป็นวิถีชีวิตของทางภาคใต้
ผมมีหอยมีกะปิมี
ออยสเตอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ม
อันนี้เราเข้าสู่ยุคการเกษตรในอนาคตค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ปัจจุบันตอนนี้เราเข้ามาคือเริ่มของอาเซียนเราก็ต้องมีการค้าขายกับ
ชาติอื่นๆ
ชาติอื่นๆค่ะตอนนี้ก็คือเราอยากจะให้เห็นว่าการเกษตรของเราหรือว่าการเกษตรของโลกเนี่ยมันมีวิวัฒนาการหรือว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่เราก็ต้องเผชิญอยู่ค่ะซึ่งเราก็จะได้ดูในห้องนี้กันเลย ตอนนี้เราก็มาสู่ห้องพันธุกรรมคือชีวิตค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่สำคัญอีกหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเรา
เรียกได้ว่าไฮไลท์เลย
ไฮไลท์เลยค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช แต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าความสำคัญของพันธุกรรมพืชเนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เราจะได้พบคำตอบก็คือภายในห้องนี้เลยค่ะ ในห้องนี้เป็นเมล็ดพืชกว่า 10,000 เมล็ดนะคะ แต่ว่า
10,000เมล็ด
ใช่ค่ะนี่แค่เพียงส่วนเดียวนะคะ
โอ้โห
ที่เราลงไปเก็บข้อมูล คือเราอยากจะให้คนที่เข้ามาในห้องนี้ได้เห็นความหลากหลาย แล้วก็เห็นความสำคัญอย่างจริงๆแล้วทรัพย์สมบัติพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันอยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานแล้วค่ะและทีนี้สมเด็จพระเทพรัตนพระองค์ท่านทรงมองเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรม ก็เลยให้มีโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชขึ้นมา ก็คืออยากให้ทุกคนได้รักษาพันธุกรรมที่เป็นข้าวเป็นผักเป็นพืชสมุนไพรเป็นไม้ต่างๆของไทยเราเนี่ยให้เก็บรักษาไว้ให้กับลูกหลานเหมือนอย่างที่เราเห็นอยู่ด้านหลัง คือเป็นพระราชดำรัสของพระองค์ท่านบอกว่ารักทรัพยากรคือการรักชาติรักแผ่นดิน ก็คือสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบเราเนี่ยรักให้เหมือนเป็นแผ่นดินเราเป็นประเทศชาติของเรานั่นเองค่ะ
พี่เจครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนฮะแล้วมาตรงนี้กันทำไมครับ
อยู่ท่ามกลางท้องทุ่ง
ท่ามกลางธรรมชาติไง
ใช่ใช่ค่ะอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งค่ะคือเรามีพิพิธภัณฑ์ใน
อ๋อ
อ๋อ
อาคารแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งก็คือสามารถมาเรียนรู้ของจริงแล้วก็ลงมือทำได้จริงค่ะอย่างในวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องของการทำนาอันนี้เป็นแปลงนาที่เราทำไว้สาธิตไว้สำหรับคนที่เข้ามาเรียนรู้ก็คือจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมการทำนาโยนกล้า
โอ้ย
โยน
โยน
ครับ
กล้า
ก้า
ผม
ใช่ค่ะคือเมื่อก่อนคือการทำนาก็จะมีการทำนาแบบนาดำ
แบบว่าคือเอาไปปักกับ
อืม
ปักปัก
พื้นเอง
ลงไปดำทีละต้นค่ะคือเราก็เปลี่ยนมาใหม่ก็คือเป็นนาการทำนาแบบนาหว่านคือนี่มันจะเร็วขึ้นมานิดนึงแต่คราวนี้เราจะทำเป็นนาโยนกล้า
อ่า อืม
โยนต้นกล้าไป
อ๋อ
ใช่ค่ะคือสำคัญเลยก็คือต้องมีต้นกล้าแบบนี้
ฮะ อ๋
อ๋
อ๋อ
อ
อ
ปลูกไว้เป็นกล้าแล้ว
ค่ะ เราต้องเพาะไว้ก่อนค่ะ
เพาะไว้ก่อน
ใช่เสร็จแล้วประมาณ15วันเราก็จะนำกล้าเหล่านี้เนี่ยมาโยนข้อดีของการทำนาโยนกล้าคือช่วยประหยัดเรื่องของเมล็ดพันธุ์แล้วก็อีกอย่างคือวัชพืชก็จะขึ้นแซงไม่ทันต้นข้าวเพราะต้น
อ๋อเพราะว่า
อืม
ข้าวมัน
มันโตแล
นำแล้ว
โต้แล้วใช่มัน
ว
นำมา 15วันแล้ว
นำแล้วค่ะ
นำมาแล้ว
ใช่
ครับผม
เดี๋ยววิธีการโยนพวกเราจับตรงยอดนะคะเราจับให้ตุ้มข้าวมันแยกออกจากกันด้วยนะคะเวลาโยนมันจะได้กระจายออกไปไม่ใช่เป็นกระจุกที่เดียวกันนะคะค่ะถ้า
อ่า
step ไม่มีอะไรค่ะมีชูก้า2แล้วย่อตัวลงเราโยนได้เลยค่ะ
อ๋อ
โห เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราได้ประสบการณ์มากมายเลยเกี่ยวกับการเรียนรู้การทำเกษตรค่ะตั้งแต่ในอดีตมาถึงปัจจุบันแล้วก็
ในอนาคตด้วย
ในโลกอนาคตด้วยนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ไปเดินดูอย่างเดียวนะได้มาลองทำของจริงๆ
วันนี้เราก็ได้รู้จักกับเกษตรแบบพอเพียงนะฮะยังไงก็ขอบคุณพี่เจมากครับผมขอบคุณมากคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ับ
ะขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณนะคะ ในช่วงที่แล้วนะคะ เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกาย เพื่อการลดน้ำหนักกันไปแล้วค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เออ
เมื่อกี้ก็คือเรื่องของการขาออกใช่ไหมคราวนี้
ใช่
อ่า
เรามาพูดเรื่องของขาเข้ากันบ้าง
อืม
ก็คือเรื่องของการกินการบริโภคกันเองค่ะข้าวตูเนี่ยไปได้ไปอ่านบทความหนึ่งที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะเขียน
ใช่
อ่าฮะ
ถึงเรื่องความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก
อ๋อ
น่าสนใจมากเลย
นะหัวข้อแรกเลยคือการงดแป้ง
อ่า
อ๋อ จริงเหรอ
งดแป้ง
เคยทำแล้วสิเคยทำใช่ไหม
เคยทำแล้วก็เชื่อมันอย่างนั้นมาตลอด
คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วเป็นอย่างนั้นมาตลอดไม่กินข้าวขนมปังน้ำตาลอ่ะ
ทานเข้าไป ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน
ใครเคยลดแป้งบ้าง
ลดแป้ง
เคยลดข้าว
ลดข้าว
คือแบบลดของหวานอะไรเงี้ยพอเห็นของหวานก็ไม่กินละกันเดี๋ยวอ้วนอะไรอย่างงี้
กินกลับมากขึ้น
ใช่ จริงๆแล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับร่างกายที่จะต้องเอาถูกไปใช้ในเรื่องของพลังงานของสมอง
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลดคาร์โบไฮเดรตไปเลยเนี่ยร่างกายก็จะไปสลายไขมันมาใช้แทนซึ่งการสลายไขมันเนี่ยค่ะมันจะไปทำให้เกิดสารที่เรียกว่าคีโตน
อืม อืม
แล้วสภาพของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น ketoacidosis แปลง่ายๆเลยก็คือสภาวะที่เลือดเราเป็นกรดซึ่งก็จะทำให้มีอาการที่เราจะเบื่ออาหาร
อืม
แต่ว่าแลกกับการที่เราเลือดเป็นกรดนะ จะมีผลกระทบกับสุขภาพขึ้นมาอีกหลายอย่างมาก
อุ๊ยน่ากลัวจังเลย
อันนี้คือเรื่องของการลดแป้งเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของการแบ่งอาหารมื้อย่อยบ้างดีกว่า
อ่าฮะทานหลายมื้อห้ามื้อแปด
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
ทานหลายมื้อคือเราทานหลายมื้อเพราะไม่อยากให้เราหิวมากจนเกินไปพอเวลาเราหิวมากๆคือทุกอย่างอ่ะมันจะอยากกิน
มื้อ สั่งแบบโหยมาก
สั่งแบบข้าวด้วยก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็อยากกินขนมก็อยากกินอย่างเงี้ยคือถ้าเราหิวมากๆเราจะกินเยอะใช่ไหมเรารู้สึกว่างั้นเราแบ่งเป็นมื้อย่อยๆจะได้กินน้อยประเด็นคือบางคนก็ยังกินมื้อ
อืม อืม
กินเยอะ
หลักๆแบบ3มื้อเช้ากลางวันเย็นไม่เป็นไรหรอกงั้นกินเยอะแต่เรามีมื้อย่อยๆด้วยเราจะได้ไม่หิวไง
อ๋อ เป็นอาหารว่าง
เป็นอาหารว่าง
สรุปเพิ่มปริมาณ
หนักเลยทีนี้
สรุปคือเรากลายเป็นไปเพิ่มปริมาณแทนอีกอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมเลยเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของผลไม้
อ่า
ตอนเย็น
ตอนเย็น
หมายตอนเย็นพี่ทำประจำเลยไม่ว่าพี่จะกินทุเรียนตอนเย็นก็ตามหรือพี่จะทานขนุนตอนเย็นในทุกๆมื้อหรือว่ามะม่วงสุกก็ตาม
ทุเรียนตอนเย็น มะม่วงด้วยใช่ไหม
สุกด้วยพร้อมข้าวเหนียว
แต่ละผลไม้ตัวพีคทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
พริกน้ำตาลทุกอย่างอ่ะพูดถึงเรื่องของผลไม้เราจะพูดถึงผลไม้ที่น้ำตาลสูงทั้งนั้นเลยในผลไม้เนี่ยจะมีน้ำตาลที่เรียกว่าฟรุกโตสค่ะ
อ่า อืมค่ะ
ซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยถ้ากินกันในปริมาณมากๆคือบางทีอ่ะเขาตูหิวข้าวมากเลยอ่ะแต่เขาตูอยากแบบไม่อยากกินข้าวกินผลไม้แทนละกันคือกินแบบ
อืม
2-3 ลูกอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
น้ำตาลเรารู้สึกว่าไม่ไงก็มันเป็นไฟเบอร์ไงเป็นน้ำตาลที่ไม่อ้วนไงแต่จริงๆแล้วคือพอกินมากๆมันก็อ้วนเหมือนกันแล้วมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองคือถ้าเกิดเราจะเลือกทานผลไม้ก็ต้องเลือกทานแค่พอดีแล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยจะต้องได้รับสารอาหารที่พอเหมาะมาแล้วด้วยแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ
อืม อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
สารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือว่าเป็นไขมัน
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
0%
เดี๋ยวนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกมากมายที่แบบว่ามีเป็นเครื่องดื่มอันนี้อาหารประเภทนี้ที่เป็น0กิโลแคลอรี่บ้าง
ใช่
low fat บ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ถูกต้องซึ่งเรื่องของการใช้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยมันทำให้เราติดหวานมากขึ้น ถ้าคือเราบางคนเนี่ยอาจจะใช้ในลักษณะที่กินในความหวานปกติอะอาจจะโอเค แต่บางคนรู้สึกว่าก็ในเมื่อมันไม่อ้วน
ก็กินซะ
อัดเข้าไปเต็มที่เลย
อาจ เคยมีช่วงที่รู้สึกว่าก็ไม่เป็นไรอะกลายเป็นว่าเข้าตูแบบติดหวานมากอะแล้วสุดท้ายจริงๆคือมันไม่เหมาะกับร่างกาย เพราะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราไม่มีสารทดแทนน้ำตาลอะเราก็จะกินหวาน
อืม
น้ำตาลปกติอะแต่กินสูงมากเพราะรู้สึกว่ามันไม่อ้วนมันไม่เป็นไร
อืม เหมือนกับว่าเราไม่ได้บริโภคน้ำตาลไปแต่ว่ามีสารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลทำให้สมองสัญญาณ
ให้ความหวาน สมองติด
หลอก
เรายังติดอยู่ใช
หวาน
ติดก็กลายเป็นค่นติดหวานขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เรื่องของไขมัน 0% ค่ะไขมันน่ะอาจจะ 0% แต่เขาใส่อะไรแทนน้ำตาล
อืม อ๋อ
อ๋อ เราไม่ค่อยชอบอ่านข้างฉลากกันอะบาง
อ่านแต่ตัวใหญ่ๆที่เขาโฆษณาอย่างเดียว
ใช่แล้วก็ถามว่าแล้วเราจะลดความอ้วนกันยังไงล่ะเขาบอกว่าสำคัญสุดเลยค่ะมี3อย่าง1เลยคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารใหม่
อืม
คือกินแค่พอดีไม่ได้กินแบบ full option ทุกๆวันเราอาจจะเคยกินข้าวสักจานหนึ่งเต็มๆเราลองลดลงเหลือสักครึ่งหนึ่งอันดับที่2ก็คือประเภทของอาหาร
อืม อ่า
ลดอาหารพลังงานสูงทุกอย่างอะไรบ้างพลังงานสูง
ค่ะ
ข้าวมันไก่ขาหมู
จริงๆเรารู้กันอยู่แล้วแหละ
เออ
เรารู้แหละ
แต่ว่าเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเรา
เช่นบางคนก็รู้สึกว่าฉันไม่กินข้าวนะทั้งวันไม่กินข้าวเลยแต่ขอกินชานม
อืม อื
รู้ไหมหนึ่งแก้วนี่
ม หลายกิโลแคลอรี่
หลายร้อยกิโลแคลมากๆอาหารพลังงานสูงก็พวกแบบทอดๆอะไขมันคือเราต้องปรับต้องควบคุมอาหารของเราให้ได้และอันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองค่ะเพราะเราบอกแล้วว่าอาหารเนี่ย70ออกกำลังกาย30ออกกำลังกายก็เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของมวลกล้ามเนื้อเพื่อให้สามารถเผาผลาญได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเบิร์นไขมันออกไปได้ด้วย
อืม อืมค่ะ อืม แล้ววันนี้นะคะพวกเราก็ได้นำเสนอเรื่องราวของการดูแลสุขภาพนะคะรวมไปถึงการลดน้ำหนักหลากหลายวิธีเลยใช่ไหมคะแน่นอนค่ะว่าการลดน้ำหนักนะคะหลายคนต้องเลือกให้ถูกวิธีแล้วก็เหมาะสมแล้วก็ปลอดภัยแต่ละบุคคลด้วยและที่สำคัญค่ะเริ่มต้นวันนี้ค่ะและถ้าเกิดอยากพบเรื่องราวดีๆแบบนี้กับพวกเราในรายการ New Space ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
New Space.
สวัสดีครับ
ะ